จัน สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่ที่ อำเภอกระโปง จังหวัดพังงา และตอนนี้เราอยู่ที่ น้ำพุร้อนปลายพู่ อันนี้อยู่ที่อำเภอกระโปงนะคะ เมืองพังงาไม่ได้มีดีแค่ทะเล เพราะฉะนั้นที่นี่ก็จะมีน้ำพุร้อนด้วย เดี๋ยวเราไปไม่ใช่เป็นน้ำพุร้อน เป็นบ่อน้ำร้อนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะบ่อน้ำร้อนเป็นยังไง
แล้วก็มีลำธารให้เด็กเล่นๆด้วย
ตรงนี้ สถานที่นี้นะคะจะมีสองฝั่ง ฝั่งหนึ่งจะเป็นน้ำเย็น อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นน้ำร้อน เมื่อน้ำร้อนกับน้ำเย็นมาเจอกันตรงกลางก็จะมีช่องน้ำอุ่น เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่ามันเป็นยังไง ไปเลยค่ะ
ใช่ก็ไข่ไง
อันนี้ลูกละ2อันนู้นลูกละ5อันนี้
มัดเท่าไหร่ มันเป็นมีตะกร้านะ เอากี่ลูกอ่ะ
เขาเอามาคืนด้วยใช่ไหมตะกร้า
อืม
อันนี้เราซื้อไข่แล้วนะคะมีถุงให้ด้วย
ใบเท่าไหร่ครับ
อันนี้ถุงที่เอาไว้ใส่
นกกระทาเท่าไหร่
นกกระทาใบละ2 บาท ไข่ใบละ5 บาท
เอามาก่อน
ฟองละ5 บาท
วันนี้
ต้มเคยจะมีเอามิกกี้มาอดกิน นี่นะคะเราถึงแล้วบ่อ
แช่ไข่เลย
ร้อน เดี๋ยวเรากำลังจะแช่
ร้อนแค่ไหนไม่รู้นะ
เดี๋ยวก็ขมำลงไป
ร้อนนะ บอกหน่อยดิ
เราก็ยกแล้วนี่
เอาเลย
ได้แล้วนะคะไข่ เอาไปมันขึ้นเยอะ
ไว้จุ่มน้ำเย็นก่อน
ไปจะไปน็อกน้ำเย็นก่อน
น็อกน้ำเย็นก่อน นะขอดูใกล้ๆหน่อย เออได้ กึ่งยางมะตูม
โอเค วันนี้เรามาเที่ยวบ่อน้ำร้อนปลายพู่เรียบร้อยแล้ว กินไข่กันเรียบร้อยแล้ว แถมเหลือกลับอีกต่างหาก ใช้บรรยากาศใช้ธรรมชาติต้มไข่
กะ ต้มไก่
อันนี้เป็นสถานที่ที่มีรถสามารถ
เข้ามากางเต็นท์ได้
ขับรถเข้าไปกางเต็นท์ข้างในนู่นได้เลยนะคะ โอเค วันนี้เรา กลับบ้านกันก่อน หลังจาก เที่ยว
อืม
มาเที่ยวพังงาแล้ว เรากลับบ้านกันก่อน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ